สวัสดีชาวใต้โต๊ะทำงานฮะ
สวัสดีครับ มาละ เฮ้ย
วันนี้แต่งตัวผิด
อะไรอ่ะ
พาพวกมา
ระเบียบอีกแล้ว
โอ๊ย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 
พาพวกมา
เฮ้ย
พาพวกมาเลย
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
พาพวก
แป๊บนึงมึงออกมึงออกไปเลยมึงออกเลย สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ยว่ายใกล้ด้วย
ไว้ไกลด้วย
ปุยฝ้าย
ไม่เห็นมีภาพอะไรให้เห็นเลยอะพี่
มันต้องผ่านไม่ต้องผ่านอันนี้
ปุยฝ้ายนี่นี่เขาดูส่องดูอยู่ข้างล่างนี่
เอาจริงเหรอ
เออ
ขอดูหน่อย
นี่
คุณปุยฝ้ายมาทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
มาทำอะไรคะ
วันนี้มา fitting ซิทคอมค่ะ กดไงนะดูจาก
อ๋อเหรอ
ซิทคอม
ไหนอะ ใช
อ๋อ
แต่ไม่ต้องพูดเยอะค่ะไม่ใช่ของยี่ห้าค่ะ
่
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคโอเคแหมแหมแหม
คู่นี้นี่สนิทกันมากเลยนะเ
เออ
ใช
ห็นว่าหลังๆไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อยใช่ไหม
่ ไปเรื่อยๆนะ
บ่อยเหรอก็ไปเรื่อยๆค่ะมันจะมีช่วงชีวิตพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรื่อยๆ อ๋
อ๋อเหรอ
อืม
อ
ปกตินี่รับงานคู่ไหมคะ
อืมอืม
รับค่ะ อะไรได้ตังค์ทำหมด
รับนะ โอ
โอ
ค่ะ
้
้
rate เราอยู่เท่าไหร่ เออ rate ละ rate
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เลือกงานอยู่พี่เลือกงานอยู่
อ๋อ
อ๋อรับเฉพาะงานเอ็น
ใช่
เดา
ฮะ
เดาเตือนพี่อาร์ตก่อนนะ
entertain เดียว
ว่า
คนเนี้ย อืมสู้
เหรอเหรอสู้มือเหรอ
เอ้ากูไม่ได้สู้นะกูเอาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างงานหมายถึง
อ๋อ
จ้างงา
เออ
โอเค
น
เคย
นี่พวก
ได้
ไหมเคยเคย
พี่พวกพวกพี่นั่งทำอะไรกันคะเนี่ย
จัดรายการนี่ไงนี่ on on air แบบ
เนี่ยเนี่ยเห็นภาพไหมอ่าเนี่ยอ่
ไลฟ์เนี่ยไลฟ์เนี่ย
อ๋อ
า
รายการที่
ไลฟ์
รายการอะไรอ่ะ
ใต้โต๊ะทำงานไง
เอานี่มารายการ
ไปตัว
ฝ้าย
เขา
ทำงาน
ไม่เคยดูเหรอ
ยังไม่รู้อีก
ไม่รู้เลยเขาบอกว่าเออช่วยมาหน่อยรายการนี้ไม่ค่อยมีคนมาเขาบอกเงี้ยก็เลยเดินเข้า
อ้าว
โอ้
มา
นี่
อืม
เรียบร้อย
ชาวเน็ตบอกโอ้ยโอ้ยวันนี้งานดีเว้ย
ฮะ เหรอ
เขาบอกเรางานดีโอเคไหม
งานดีโอเค
เออ
สบายใจ
เออ
เอานี่ฝากผลงานหน่อยสิฝ้าย
นะ ฝากฝากได้หมดเลยเหรอ
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
ได้หมดได้หมด
ได้หมดเราก็พวกเดียวกันนะ
ทุกช่องอะไรหมดเลยเหรอ
เอออยู่ในตึกนี้ไหมล่ะ <laughs> ถ้าอยู่ในตึกนี้ก็พอได้
ขอในตึกนี้
อยู
ใช่
่
เอออ่ะอยู่ในตึกนี้พูดได้
ก็ไม่ต้องพูดพูดช่องไง
เออ
เออเออเออ
เออ
ก็เอางี้ละกัน
เออ เออเออ
ละครเยอะมากเลยอ่ะ
โน้ย
เออ
แบบ
โทษนะฮะปกติรับงานช่องไหนบ้างอะฮะ
<laughs> ทำไมอ่ะเอาช่องไหนเราเอาช่องไหน
คือคือตอนนี้ตอนนี้ พี่เดี๋ยวมันฟรีแลนซ์มันฟรีแลนซ์มันก็เลย
ฟรีแลนซ์
โอ้ได้ทุกช่อง
แบบว่างานเยอะ
ครับ
อืมอืม
เล่นทุกช่องค่ะ
โอ
หรอ
โอ้
้
เล่นทุกช่องเลย
ใช่ เล่นทุกช่อง
ไปช่วยเล่นได้ไหมฮะ
ช่อง
ขอช่องเดียว
ยกเว้น พี่อย่าเอ้ยพูด
พี่ รายการเนี้ยมันรายการรายการของมึงเลย
คันปาก จริงป่ะ
ใช่
จริง
อ๋อ
เราคน
ยกเว้นช่องคลอดพี่เล่นไม่ได้
เออ เออเออเออก็เท่านี้
เออ
เนี่ยรอแค่นี้แหละ
แหมเราอุตส่าห์เบรกตัวเอง
ใช่
เออรอแค่นี้แหละ
ไม่ต้องเบรกตอนที่ตัวเองเป็น
เออ
สรุปได้หมดใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้
เออได้ได้ได้พูดเลยพูดเลยเอาละ
อืม
จริง
มีมีอะไรอยู่บ้าง
ไหนหนูอ่านซิอ่านซิ
อ่ะลองอ่านคอมเมนต์ดู เป็นยังไงบ้าง
เคร่มีเคร่ด้วยเคร่เคร่เดี๋ยวนะ
เคร ไงใช่เขาชอบเราอ่ะ
เออเดี๋ยวนะ
ชาวเน็ตเขาชอบ
เออ
เนี่ยพี่ฝ้ายน่ารัก
พี่ฝ้ายมีดบาดร้องยังไง
เออ
คืออะไรวะ
เวลามิดบาท
นี่เห็นไหม
เออโดนเคยโดนมีดบาดไหม
เออเออ
มีดมันจิ้มเข้าไปในเนื้อเราอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
โห โหทรงนี้เจอเออขึ้นมาทำไง
ฮะ
ทรง
วะอาร์ต
เออ
อีสานทรง
เออ
อีสานอีสาน
อีสานเป็นคนอีสาน
กู cancel เลยนะ cancel งานเลยนะ
เออ
เออเอาเอาจริงๆเวลามีดบาดแบบถ้ามันบาดแบบเข้าไปลึกหน่อยเงี้ยฟ้าบ
อืม
มันแบบอืม
เออ
อืม
อ่ะอย่างดาวมีด
อ่ะ
อ่ะดาวแล้วไง
อ่ามี
มีดบาด
ดาวถ้ามี
บาดยังไง
ร้องไง
บัตรแล้วไง
โอ๊ย
เออนี่นี่
อ่าเออ
อ๋ออ๋อ
ไฟไฟ
เออ โหไม่บูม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 
เวลาเวลามีดบาดลึกๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ่า
จะร้องดังอืมอย่างนี้
โอ้
อันนี้กั้นๆแนวกั้น
แนวกันเลย
กันกัน พี่คนเรามันอืมนะนะ
ๆโอเคโอเค
นี่ไงบอกโอเย่โอเย่โอเย่ชาวเน็ตบอกโอเย่
เอาแย่
โอเยโอเย
โอเย่โอเย่ เออเอาเอาฝากหน่อยฝ้ายอ่ะเดี๋ยวจะได้รีบรีบไปกันฝากผลงานหน่อย
อ่าฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย
ทำไมต้องไล่อ่ะพี่
ไม่ได้ไล่
พอดีวันนี้มีคนจะเข้าคิวมาให้พี่
คิวเยอะ
แกแก
เลือกเยอะมากเลยนะดูเนี่ยเห็นไหม
สองคนหน้า
เอาจริงเหรอ
อายุรวมกันน่ะได้อายุแกเลยนะ
เนี่ย แต่อาร์ตอาร์ตโอเคนะ
หมายถึงว่าไงวะ
เออไม่
เข้าใจปะน้องสองคนทั้งหน้าเขาเด็กมาก
ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องอายุ
ที่รอ
ไงเ
อ๋
เข้าอยู่เนี่ย
ขากำลังกรุบกรุบไงพี่
อ
มัดมัดมัด
ฝ้าย
ก็เลยไล่เราออกไป
รวมเลยนะ
ใช
เพราะเรามัน่
ไม่ ใช่ก็เดี๋ยว
เออเหี่ยวแล้วแก่แล้วงี้
จะไปไหนกันแล้วเมื่อกี้เดินจูงมือกันหนุ่งหนิงไปไหนกันแล้ว
อืม
เออ
เบี้ยนกัน
ฮะ
ใช
เราเราก็เบี้ย่นกันอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
จูบ
โอ้
ใช่
ได้อะไรได้หมดเนี่ย
โหย
อืม
เวอร์
จริง
จริง
จูบได้เหรอ โอ้ย
จูบได้
จูบด้วยได้ไหม ขอเบียนด้วยได้ไหม
จริงเหรอ
นี่ซีกันขนาดนี้เหรอจุ๊บจ๊บ
รู้ทุกอย่าง
ใช่แฟนคลับเขาจะบอกว่าเออสามีภรรยาอะไรอย่างงี
อืม อ๋อเขาจะ
จริงเหรอ
้ ไม่เจอกันนานไงพี่เพราะฝ้ายเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็เลยมาหา
ปกติเวลาผม search ผมก็
อ๋อ
search เลสเบี้ยนบ่อยเหมือนกัน
เหรอเป็น
ว้
feel เหรอเ
โอ้โห
า
ป็น feel เหรอ
โคตรดีใช่
อ่าอ่าอ่า
โคตรดี
นี่โอ้ยมาบอกอินดี้อินดี้ส่งเข้ามา
ว่า
กูไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยคืออะไร
อ้าว
หิว
เฮ้ยใจเย็นเก็บไปด้วยเอออย่าให้เดี๋ยวให้เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปก่อนอย่าเพิ่ง
หิวข้าวหิวข้าว เออ
เดี๋ยวมีอีกเยอะเดี๋ยวมีอีกสอง
ไปก่อน
เฮ้ยเขาบอกว่าหน้ากากดอกไม้รักตั้งแต่หน้าเดิม
คนมา
โอ้โห
<laughs> มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ
โห
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เออไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนจริง
ก็แค่ผอมลง
สุผอมลงสวยขึ้น
อ่า
ทางหน้าเนี่ยทำอะไรบ้าง
อืม เอาจริงเอาจริงเราเรายุ่งเรายุ่งกับจมูกที่เดียว
<laughs> หลุกหลิกหลุกหลิกด้วย อืม
อ๋อ
แต่ไม่ได้เสริมนะไม่ได้ใส่ซิลิโคนนะ
อ๋อเหรอ
อ่
ใช่
ทำ
า
นี่ดู
อะไรอ่ะ
อืม
เดี๋ยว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 
นี่
โอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวฟิลเลอร์ไหลฟิลเลอร์ไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเบี้ยวในรายการ เอออ่ะโอเคฝากหน่อยแล้วกัน
อ่ะฝากฝากฝาก
ค่ะก็ฝากนะคะก็มีละครให้ดูกันค่ะ
ค่ะ
มากมายก่ายกองทีเดียวนะคะแล้วก็มีซิทคอมแล้วก็มีภาพยนตร์กำลังถ่ายอยู่ที่ไม่ได้บอกชื่อเรื่องเลยไม่ไม่กล้าพูดอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ เออ เออเออเออบอกได้บอกได้บอกชื่อเรื่อง
บอกชื่อบอกชื่อเรื่องไปเลยเอาแค่
ได้
ก็ได้
ชื่อ
ภาพยนตร์พูด
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
ได้
ซิทคอมนะคะศึกรักข้ามรั้วนะคะแล้วก็ภาพยนตร์หลวงพี่แจ๊ส
ละครอ่ะ อ่ะซิทคอม อ่าอ่าอ่า
ห้าจี นะคะแล้วก็ละคร
อ๋อ
โอ้นี่มาห้าจีแล้วเหรอ
ละครก็พูดได้
ห้าจี แล้วห้าจีแล้วนำของเรานำ
ห้าจี แล้วพี่ ละครก็พูดได้ใช่ป่ะ
ได้ได้นะพูดไปเถอะ
ที่ไม่ที่ไม่ใช่ช่องช่องเนี้ย
เออ
อืม
โอ้มันมัน
ช่องอะไรวะ
โอ้
มัน
ไม่ถ้ามึงทำเลขขนาดนั้นมึงพูดไปเถอะ เออมึงพูดไปเถอะ
มันไม่ใช่วิทยุ
พูดไปเลยพูดไปเลยไม่เป็นไรพูด
เออเออเออ
อ๋อก็มีก็มีแรงเงาสองนะแล้วก็
ไปเถอะ
เฮ้ยจริงเห
เออ
กำลังจะถ่ายทำดั่งดวงหฤทัยนะคะมีพ่อปลาไหล
รอเดี๋ยวมาแล้วเหรอ โอ้โหละครเยอะโอ้โห
แล้วก็มีละครจะเล่นกับ เอ่อพี่บี้กับน้องเอสเธอร์
อ๋อ
เออ โอ้
ค่ะ
โซเชียลไหมโซเชียล
ค่ะ
ช่องทางโซเชียล
โซเชียลนะคะโชเชียลแคม
เออ
เฮ้ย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 เจะจะโอ้ย
ขอขอดู ขอดู เสี้ยวเดียวก็โอเคเสี้ยวเดียวก็โอเค
มันแค่พูดมันแค่พูดพยัญชนะสลับที่กันเองมันไม่ได้มีอะไร
โซโซเชียลแคม
โซเชียลโซ
เออ
เออ
เชียลแคมไม่มีไม่มีโซเชียลแคมนะคะอินสตาแกรมนะคะ
ครับ
F A A A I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  นะคะ
อ่า S A
โอ้โหเนี่ย
มันยากตรงเนี้ยแหละ
A A
เวลาพี่เวลาโซเชียลเราชื่ออะไรนะไอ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 ได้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 อยู่
อย่างเงี้ย F A สามตัว I สี่ตัวขึ้นเลย
อ่า
ค่ะ
F A A A I I I
ใช
ไอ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 ่ขึ้นเลยค่ะ
โอเค
เออขึ้นเลย
เออ ลงรูปไปเยอะนะคู่เนี้ยเวลาไปพวกแบบ
ใช
หรือส่งรีสอร์ทอะไรเงี้ย
่
ใช่
ลงลงลงรูปไปเยอะ
ใช่ อุ้ยขอบคุณทุกคนที่เขียนเข้ามานะคะ
เขาชอบมากเขาบอกชอบพี่ฝ้ายแบบดีดีมาก
ขอทริปทะเลนะไปทริปทะเล
ขอบคุณค่ะ
เออเออ
เออทริปทะเล
ขอบคุณค่ะ
เออ
เอาแบบบิกินี่
ดาวมีเต็มเลยแต่ว่าไม่กล้าลง
ส่องแคมที่ฝั่งโขงฮะ
โอ้โห หนังเหรอที่เล่นหรืออะไรเนี่ย
เหรอ
อาร์ตอาร์ตหยุดหยุดจ้องปุยฝ้ายเดี๋ยวนี้นะ
แคม
กล้องมันจับอยู่ไอ้นี่ก็จ้อง
พี่อาร์ตแบบ
เหรอจ้องจริงเหรอ
จริง
พี่อาร์ตจ้องพี่ฝ้ายมาตั้งแต่ตอนดาวเล่นละครเวทีใหม่ๆกับพี่ฝ้ายละ
จริงเหรอ
เขางานดีไหมอย่าดาว
พี่ถามพี่ถามงี้เหรอ
ไอ้ดาว
จริงๆเขา
ดาวเมียกูดูอยู่ มึงเอาเบาๆพอ
ไม่ไม่
งานดีไหมอย่าดาว
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขายของนะพี่แต่แม่งดีทุกตรงเลยว่ะ
เออ โอ้โห
ดาว confirm
ผมไม่เชื่อ
แล้วแน่แน่ ไอ้นี่แหมวันนี้บอลบอลจะโต้กันไปโต้กันมา
คนเราต้องอย่าเชื่ออย่าเชื่อ เออเออ
ผมไม่เชื่อต้องใช้ budget เท่าไหร่
เออ
เดี๋ยวก็โดนด่ามันได้ข่าวหรอก
เออ
เออว่ะ
นี่เขาโพสต์ด่าอยู่โรคโรคจิตมาส่งมาหาเขาอะ
เดี๋ยวด่าให้ผอมเลย
เหรอ
เออ
ขอซื้อเขางี้
เออ เออ
ใช่
มึงหรือเปล่า
เออว่ะ
ผมขอโทษ
<laughs> เฟซปลอมมึงหรือเปล่ามึงบอกมึงชอบเฟซปลอมไปป่วนคนไหมเหรอ
เออ
เอาเผื่อบางทีใครหลุดมา
เผื่อได้เผื่อ
มีการมีมี
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมจะบ้าเหรอ
ได้
อ๋
ด่าเปิงเลยนะ
ไม่ใช่เขารู้อยู่แล้ว
อ
ด่าแรงด่าแรงด้วย
ด่าเปิงเลยนะ ด่าแรงเวลาด่าด่าแรงด้วย
ด่าแรงด้วยในนั้นแหละด่าแรงมากด้วย
เออ
อันอันนี้เป็น acting ในรายการ
อ๋ออ๋อเป็น
เออนี่เป็น
เฉย
acting
บทบาทบทบาท
จริงๆแล้วเป็นคน
ใช่ใช่ใช่
บทบาท
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
อืม
กุ๊ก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 อย่างเงี้ย
อืม
อืม
มัดรวมมาเลยได้ไหม
เรารีบไปเถอะพี่ฟ้า
โอเค
เออเอออ่าโอเคโอเคบ๊ายบ
และ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ายอ่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
สองสาวด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่
ครับ
แวะมาเยี่ยมบริษัทกล้วยเชื่อมของเรา
ะ
ใช
เอ่อเล่นเอาโห